สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ Hot Toy บ้าพลังเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ คือก่อนหน้านั้น EP 3 มันจะเกี่ยวกับไอ้เรื่องของ ถ้าผมจะไม่ผิดเป็นเซนเซย่านะครับ แต่ผมลบไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการรีวิว Hot Toy ดีกว่านะครับ ถ้าจะเป็นการรีวิวพวกของเล่นอย่างอื่นนะครับ ผมก็จะไม่ใส่คำว่า Hot Toy บ้าพลังนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกของเล่นก็คือจะใส่เป็นแบบรีวิวของเล่นอันนี้นี่นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นรีวิว Hot Toy ก็จะใส่ไปเลยว่า Hot Toy บ้าพลังรีวิว Hot Toy อะไรก็ว่าไป ก็เลยลบคลิปนั้นไปนะครับ แล้วก็มาทำ EP 3 นะครับใหม่นะครับ ก็มาทำย้อนหลังนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับเป็น โมเดล Hot Toy จากเรื่อง Alita Battle Angel นะครับ ซึ่งอันนี้ผมแกะออกมาหมดแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้คือมันมีปัญหาก็เลยแบบต้องมารีวิวใหม่ มีปัญหาในการทำคลิปนิดหน่อยนะครับ เป็นความผิดของผมเองเลยนะครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่ เดี๋ยวคร่าวๆนะครับ พูดถึง background นะครับของหนังเรื่องนี้ว่ามันเป็นมายังไงเนาะนะครับ เรื่อง Alita Battle Angel เนี่ยครับถ้าเป็นหนังนะครับ สร้างโดยเจมส์ คาเมรอนก็คือเป็นผู้กำกับคนเดียวกับคนที่สร้างพวกไอ้หนังเรื่องอวตารนะครับ หนังเรื่อง Transformer นะครับเท่าที่ผมจำได้เนาะนะครับ หนังเรื่องนี้เรื่อง Alita Battle Angel เนี่ยสร้างมาจาก การ์ตูนนะครับมังงะของประเทศญี่ปุ่น มันจะมีเวอร์ชั่นอนิเมะนะครับที่ฉายในทีวีเวอร์ชั่นมังงะที่เป็นการ์ตูน นะครับ โดยส่วนตัวผมอ่านการ์ตูนอยู่ตอนสมัยเด็กๆจำได้ว่าเหมือนมีเป็นเล่มใหญ่ๆ4เล่มจำราคาประมาณ65บาทมั้งคือ4เล่มใหญ่ๆจบของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับ คือในการ์ตูนเนี่ยในมังงะเนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยจะชื่อว่า Ganmu นะครับ หรือว่าเพชฌฆาตไซบอร์กคือถ้าไปดูมังงะที่เป็นหนังสือการ์ตูนอ่ะคือสันอ่ะจะเรียกว่าจะเขียนว่าเพชฌฆาตไซบอร์กนะครับ แล้วก็ตัวละครในมังงะเนี่ยครับที่เป็นเอลิต้าเนี่ยก็จะชื่อว่า Ganmu นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิโทษทีนะครับจำสลับกันคือในมังงะเนี่ยนะครับไอชื่อหนังเนี่ยชื่อการ์ตูนเนี่ยนะครับเขาจะชื่อว่า Ganmu นะครับเพชฌฆาตไซบอร์กนะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยจะชื่อว่าเกาลี่นะครับเกาลี่แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ในภาคมังงะเนี่ยคือชื่อก็คือจะสลับกันก็คือจะเป็น Battle Battle Angel Alita นะครับ แต่ถ้าเป็นในภาค The Movie เนี่ย ก็จะเป็น Alita Battle Angel นะครับ คือมันสลับกันนะครับ คือสรุปแล้วคือในมังงะเนี่ย ก็คือจะชื่อ Alita เนี่ยจะชื่อว่ากอรี่นะครับ แล้วก็ชื่อของมังงะของชื่อเรื่องเนี่ยนะครับ ในมังงะเนี่ยก็คือจะชื่อว่า Ganmu นะครับ เพชฌฆาตไซบอร์กนะฮะก็ประมาณนี้เท่าที่ผมจำความได้ เพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมังงะเรื่องนี้การ์ตูนเนี้ยเป็นการ์ตูนค่อนข้างเก่าหลายปีแล้ว สมัยผมเด็กๆนะครับ ก็เราพูดถึง การ์ตูนมังงะกับหนังไปแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะมาดู โมเดล อ๋อเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในหนังเนี่ย ที่คนที่แสดงเป็นเอลิต้าเนี่ย Battle Angel เนี่ยครับ ชื่อว่าโรซาซาลาซานะครับ คือโดยส่วนตัวผมคิดว่าไอ เขาทำตาโตเกินไปนะครับ แล้วคือมังงะมันดูสวยกว่านะครับ ในมังงะ คืออันเนี้ยดูเฉยๆนะครับสำหรับผมนะ ตาโตเกินไปนะครับ แล้วก็หุ่นสรีระอะไรของเขาก็ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ ผมจะชอบมังงะมากกว่า คือเอลิต้าเนี่ย จะเป็น เหมือนเป็น หุ่นที่ด็อกเตอร์คนหนึ่งไปเจอในซากกองขยะ นะครับ อันนี้ผมอ่านจากในมังงะนะครับ แล้วก็เก็บมาเหมือนในซากเนี่ยก็คือไปเจอแบบเป็นครึ่งตัว แล้วก็มีแขนเดียวมั้ง แล้วก็อีกแขนหนึ่งก็มีแค่ครึ่งท่อนนะครับ ก็เลยเอาไปซ่อมในห้องทดลองของตัวเอง แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ก็เราพูดถึงเรื่องของไอ้หนังจบไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูโมเดลนะครับ โมเดลอันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะฮะ ตัวโมเดล ก็ลักษณะก็เป็นพลาสติกหมดเลย ไม่มีเหล็ก ไม่มียาง ไม่มีอะไรเลยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าตรงส่วนหัวเนี่ยก็คือจะเป็นยางนิดๆนะตรงใบหน้าเนี่ยตรงคอเนี่ยก็คงอาจจะเป็นยางนิดๆเหมือนกันนะครับ ไม่มีเหล็ก ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหล็ก น่าจะทำเป็นเหล็กมาจะดีกว่านะ อันนี้ผมคิดนะครับ มันจะดูสวยสมจริงมากกว่านะ เพราะว่าในหนังเนี่ยมันเป็นไซบอร์กนะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะทำออกมาให้มันดูเหมือนเป็นเหล็ก อย่างน้อยส่วนแบบอย่างไอ้ตรงขาตรงเนี้ยคือเป็นพลาสติกก็ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยควรจะเป็นเหล็กนะฮะ เพราะว่าแบบคือเขาทำออกมาเป็นพลาสติก แต่มันเป็นคือในหนังมันจะเป็นเหล็กอะ่ะ เข้าใจไหมนะครับ พอทำออกมาปุ๊บเนี่ย มันดูแบบยังไงไม่รู้อะดูงองแงงงองแงงอะก็แก๊กก็แก๊กอะนะครับ คืออย่าง คืออย่างบาง part ของลำตัวหรือแขนเนี่ย ก็ทำออกมาเป็นพลาสติกก็ได้ แล้วก็ บาง part ก็ทำออกมาเป็นเหล็ก ให้มันดูสมจริงสมจังหน่อยเหมือนไอรอนแมนอะนะครับ ผมคิดนะ ก็โอเค การขยับนะครับ ก็ แขนก็ขยับได้ประมาณนี้ นะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะกล้าขยับมากเหมือนกันบางทีพลาสติกก็กลัวขยับมากแล้วกลัวหัก แล้วตัวเนี้ยถ้าเขาจะคือให้ถ้าให้เขายืนนะครับ จะยืนไม่ค่อยอยู่ตัวที่แล้วอะที่ผมได้มายืนไม่อยู่เลย ถ้าไม่ตั้งกระฉากถ้าไม่จัดกระฉากนะครับยืนไม่อยู่ แต่ไออันเนี้ยพอยืนได้ แต่ตัวที่แล้วยืนไม่ได้เลย ใส่ตั้งกับจัดกับฉากดีกว่า จัดกับฐานดีกว่านะครับ มันก็ จะป้องกัน การล้มด้วยนะครับคือถ้าคุณ ตั้งบนโต๊ะถ้าไม่สูงมากก็ไม่เป็นไรหรอก แต่นี้ผมตั้งในตู้ไง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขากัน คือตรงนี้มันก็จะมีส่วนเหมือนแบบขยับได้นะ คงจะเป็นแบบเป็นส่วนที่ก้นของเขาอะนะครับ ขาก็ขยับได้ประมาณนึงนะครับ เท้าก็ขยับได้พอสมควรนะครับ แต่ก็อย่าไปขยับแรงเพราะว่ามันพวกนี้มันก็มีส่วนหักได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวกันดีกว่า หัวเนี่ยคือผมเนี่ยถอดออกได้นะครับ แล้วตาเนี่ยก็คือจะขยับได้แต่ว่าต้องเอาอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ต้องเอาอุปกรณ์เนี่ย มาจิ้มที่ตาตาก็จะขยับนะครับ อันนี้ผมว่าไม่โอเค คือทำเป็นแบบว่าทำเป็นแบบไม่ต้องขยับไปเลยเนี่ยดีกว่า ส่วนผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำเป็นเส้นผมจริง ๆ น่าจะดูดีกว่า อันนี้มันเป็นพลาสติกเป็นยางนะครับ แต่ถามว่าสวยไหมก็โอเค ผมให้คะแนนประมาณเต็ม10นะครับ ประมาณแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะผมว่าควรจะทำแบบบาง part เนี่ยออกมาเป็นเหล็กจะดีมากนะครับ อย่างตรงม่วงๆเนี่ย ม่วงๆอย่างเงี้ย ตรงส่วนที่เป็นม่วงๆอ่ะทำออกมาเป็นพลาสติกก็ได้ แต่ว่าส่วนที่พวกเทาๆเนี่ย คือทำออกมาให้มันเป็นเหล็ก มันจะดูดีมาก เพราะว่าในหนังมันเป็นหุ่นยนต์ มันก็ต้องทำให้ดูเหมือนหุ่นยนต์หน่อย ไม่วะนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เปิดกล่องให้ดูเลย กล่องไออาริต้าเนี่ยคือเปิดข้างหน้าออกมาได้ นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีไอ เป็นเขียนว่าอาริต้าไอ Battle Angel นะครับ Cast and Crew คือรูปภาพอะใช้รูปมังงะนะครับ คือเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์จากมังงะมาแหละนะครับ แต่ว่า ก็ คงจะหาคนแสดงแบบในมังงะไม่ได้ เอาจริงๆนะผมคิดว่าควรจะเป็นคนญี่ปุ่น แสดงไปเลยจบเลย ให้เหมือนเลยในการ์ตูน แต่ดันเอาคนฝรั่งมาแสดงนะครับเดี๋ยวเรามาดู part เสริมต่างๆ ตัวกรต่างๆว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นดาบนะครับ เป็นพลาสติกนะ แต่แหลมนะ เนี่ยถ้าโดนนิ้วเนี่ยเจ็บเลย อันนี้เป็นเสื้อนะครับ กับกางเกง เอาไว้ใส่ตัวลีต้าได้ เป็นหนัง แต่ถ้าใส่ไปนานๆก็คงจะลอกอ่ะ อันนี้คือหัวใจนะครับ มันจะเป็น part ที่ต่อออกมาจากช่วงหน้าอกเขาอะนะครับ มีมือแถมมาให้นะครับ เป็นมือกำสองชุด มือแบสองชุด เอ้ยมือกำชุดหนึ่งมือแบชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีมือถือดาบ มีมือถือดาบ อันนี้จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าเอาไว้เปลี่ยน คือถ้าใส่ชุดเสื้อผ้าแล้วก็เอารองเท้ามาเปลี่ยนได้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะโชว์แบบใส่เสื้อผ้าดีหรือว่าไม่ใส่เสื้อผ้าดี อันนี้มา สุดท้ายแล้วคือเป็นส่วนที่ผมไม่ค่อยพอใจ กับโมเดลตัวนี้ นะครับ คือฐาน คือสังเกตอะไรไหม คือถ้าคนกับคนเล่นตัว Hot Toys กัปตันอเมริกาCivil War ก็จะรู้จักฐานตัวนี้ดี คือเอามาจากอันนั้นเลย คือใช่เลยเนี่ย เหมือนกันเลย แค่ต่างตรงที่ว่าแค่ทำป้ายเป็นของเอลิต้าแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คือ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ คือมันไม่มีไอเดียใหม่ๆในการทำฐานแล้วเหรออะไรเงี้ย คือแบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ว่า จะยังไงก็แล้วแต่ เขาก็คงจะมีเหตุผลของเขานะผมว่า หรือไม่เขาอาจจะไม่มีไอเดียในการทำฐานก็ได้ นะครับ ฐานก็จะมีเสามาให้ด้วยนะฮะเป็นเสาพลาสติก อันนี้ระวังแตกนะ ผมเคยได้มาคราวที่แล้ว ผมทำแตก แล้วก็จะมีก้ามปูเล็ก อันนี้ก็ หักง่ายเหมือนกัน คือเวลาง้าง ง้างออกมานะครับ ง้างออกมาต้องแบบ ค่อยๆง้างอ่ะ คือง้างแรงเกินไปก็หักอ่ะ คือไอ้ตัวสปริงอ่ะ ข้างในอ่ะ แล้วฐานก็ จะมีฉากอันนี้มาให้ ก็คือใช่เลยกัปตันอเมริกาชัดๆ เนี่ย ใช่เลยกัปตันอเมริกาไอ้ Civil War ชัดๆนะครับ ผมกำลังคิดว่าผมจะจัดกับฉากดีไหม เพราะว่า อนาถใจ ก็ หมด นะครับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ รบกวนทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้า มาชมกันกด Subscribe กดไลค์หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีกดดีกว่า แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ด้วยว่า คือรู้สึกยังไงไม่ชอบตรงไหน อยากให้รีวิวอะไร นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปรีวิวต่อไป นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ ขอ จบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ